ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อนพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทย ต่างประเทศพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแพง เปิดภาพมากะพบกับบรรยากาศพี่น้องเอ้ย ครึ้มๆ เนาะพี่น้องเนาะ มันคือฝนสิตกนี่ หรือว่ามันสิหนาวบ่พี่น้องเนาะ ครึ้มแบบ คือสิแม่นอากาศหนาวแล้วพี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะ บ่แดดปานใดพี่น้องเอ้ย ครึ้ม บรรยากาศกะค่อนข้างดีนะพี่น้องเนาะ มันกะบ่ฮ้อนบ่หนาวนะพี่น้องเนาะ แพงกะสิมา มื้อนี้กะสิมาเด็ดหมากเผ็ดพี่น้องเอ้ย เผ็ดเฒ่าแม่เพิ่นสุกแล้วพี่น้อง แพงกะสิเด็ดอัน เอาหมากแดงๆ มันนะพี่น้องเนาะ ไปตากแดดไว้ เพิ่นบอกให้เอาหมากแดงๆ ไปตากแดดไว้ บ่ย้านมันนั่น ย้านมันเน่า ย้านมันหยังนะพี่น้องเนาะ แพงกะน้องแรปเตอร์กำลังนอนนะพี่น้องเนาะ แต่แพงกะได้มีเวลาออกมา เพิ่นกะ มีเป็นหมากเขือพี่น้อง ผักอะไรพี่น้องเนาะ เพิ่นเอามา มีหมากเขือ มีอันหมากเล่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิปลูกหมากเล่นแล้วปลูกหมากเขืออีก แล้วก็ปลูกผักบั่ว ผักหอมเปรย์เนาะพี่น้อง เพิ่นกำลังบุ่มมันออกมา ไปซื้อหมูเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าการที่เฮาซื้อหมูแพงพี่น้อง แพงเด้อพี่น้อง ซื้อหมูเนาะ แพงก็สิมาเด็ดแดงๆ ตัวนี้ละไว้พี่น้อง สุก ตากแดดหรือว่าเอาไว้กินแห้ง เฮาก็กินกับพริกแห้งก็ได้พี่น้อง ได้กินยาวนาน พาน้องแรปเตอร์เข้าไปในเนาะพี่น้องเนาะ แสดงก็อยากเข้าพี่น้องเอ้ย อยู่นี่นี่ก็กินซื้อมาไว้ เพราะว่าก็บ่ได้ซื้อเผ็ดมาไว้ จ้า ลูกบ่หลับนี่ เลยสิออกไปนอกเด้อ เพราะว่าหาเฒ่าพ่อ หาน้องสาว เอาไปเบิ่ง ถึงน้องสาว เพื่อนหลายก็อบอ้าวพี่น้องเอ้ย อยู่สองคนกับลูกก็เมื่อยนะพี่น้องเนาะ เวลาเฮาอยู่กับลูกสองคนเฮาก็แบบเซ็งนะพี่น้องเนาะ แบบเฮาก็โรคซึมเศร้าเลยพี่น้อง อยู่กับลูกสองคนก็นี่นะ น้องเพชร แม่สะแพงมีสามสี่ต้นนะพี่น้องเนาะ บ่ได้กินเลยพี่น้อง สี่ต้นก็บ่ได้ซื้อเลยนะ กินบ่ทันสำหรับนี่นะ จะไปขายก็คือสิได้ประมาณนั้น 20-30 พันอยู่พี่น้องเอ้ย แต่เฮาเอาไว้กินเนาะ ใครอยากได้ก็มาขอเอานะพี่น้องเนาะ เผ็ดของเฮาบ่ได้ขาย ถ้าแบบว่าอยากได้เผ็ดบ่แบบนี้ อยากมากิน พอได้กินก็พอได้กินกับหมี่นะพี่น้องเนาะ เผ็ดก็ ปลูกพอได้กินกับหมี่ แบบเฮาบ่ต้องไปซื้อไผ บางเทื่อมันก็แพง นี่ก็หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย ขนาดบ่าวยาวเพิ่นมักกินเผ็ดก็ยังเก็บมาได้บักหลายหนึ่ง ก็ยังแบบบ่ได้สู้ได้กิน หมากแดงก็บ่หลายปานใดก็เก็บไว้พี่น้องเอ้ย หมากแดงก็ ข้าวก็งามงามตัวนี้พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งผักขะแยงก่อนพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่หันแม่สาวแพงเพิ่นมากินอันตำบักถั่วใส่ผักขะแยงพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนค่ะ แพงแล้วก็ไปงุมเก็บพี่น้อง ย้านงูกับปานนั้นเนาะ มันมืดเนาะ ช่วงนี้ก็งูหลายพี่น้อง เฮ็ดได้ถ้าแม่อยากกินแกงหน่อไม้ กินแกงหน่อไม้ กินตำบักถั่ว เพิ่นใส่ผักขะแยงเด้อพี่น้อง แพงก็สิเก็บผักขะแยงมาไว้ให้เพิ่น เมื่อตอนแลงเพิ่นอยากตำบักถั่วอีก แต่ของกินบ้านๆ เฮาพี่น้องเอ้ย นี่กะอยู่ในนี่กะสบายพี่น้อง มีตลาดเฮาก็บ่แล่นซื้อไผ คือหน่อไม้แพงก็ยังบ่ได้ไปเลาะเบิ่งเด้ ว่ามันหลายหรือบ่ บ่มีเวลาหาไปเลาะพี่น้องเอ้ย น้องแรปเตอร์ก็ดื้อ ช่วงนี้ดื้อแฮง น้องพอน้องแรปเตอร์ดื้อ อันนี้ก็เลย อันนี้สงสัยหมากเผ็ดไทย หมากเผ็ดแดง หมากเผ็ดนั่นไทยนะ จักว่าตื่นหรือบ่จักน้องแรปเตอร์ อันบ่ได้ คันโทษ อันแม่บ่อยู่ใกล้นี่ฮู้เลยได้ มันแม่ไปนี่ ผิดไปแล้ว คันพ่อเพิ่นว่าไป ไป ไป ตื่นเช้ามานี่ ป้า น้องแรปเตอร์นะ ตื่นมาเพิ่นก็บ่ได้ไห้ดอกพี่น้องเอ้ย ย้านแต่เพิ่นคลานไปหั้นไปนี่ เก็บหั้นเก็บนี่กิน ข้าวกะ หางหมดเลย ล้มหมดแล้วข้าวกะพี่น้องเอ้ย แม่ก็สิเก็บผักขะแยงก่อน ข้าวกะล้มหมดเลยเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง เป็นอยู่บ่สะแพง มันแบบอันนั้นเนาะ โอ้ย ว่าน้องมันเกิดตื่น เอาเดียว ตื่นจ้ะพี่น้อง มันเอ้า คือว่ายามหนาว ยังฮ้อนยังเอ้าอยู่จังเนาะ ลงไป อันนี้เพิ่นตื่นแล้ว มีเวลาลง ความลูกหลับนี่อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดนะฟังเนาะ แม่ลูกตื่นแล้วบ่ได้เฮ็ดหยังเลย แดดนะเพิ่นเนาะ โอ้ คิดว่าทุ่งข้าวทุ่งนา งามพี่น้องเอ้ย ประมาณอีกสองสามมื้อเพิ่นก็เกี่ยวแล้วนี่พี่น้อง คักเด้ตูบพี่น้องเอ้ย มากินนั่น กินหน่อไม้บ่ ปิ้งปลาอยู่ตูบพี่น้อง พี่น้องเนาะ แปลง สิแปลงใหม่เด้อตูบพี่น้อง สิเมี้ยน สิเก็บกองไม้ ย้านแต่งู เพราะว่าเคยมีประวัติเลย งูมันก็เคยขึ้นตูบเนาะพี่น้อง เคยขึ้นฮอดเฮือนพู้น งูก็ย้านเด้พี่น้องเอ้ย ตอนช่วงหัวลมสิออกหั้นเนาะ งูมันขึ้นไปกินแมงไม้กินหนูอยู่เฮือน เฮือนสาวแพงก็ดีนะพี่น้องเนาะ ถือว่าดีเด้อ แคมทุ่งไร่ทุ่งนาก็บรรยากาศดี เย็นกว้าง บล็อกนี่ก็สิล้มแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ยังบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ ซื้อมาไว้ อันเพิ่นซื้อให้ ซื้อมาไว้ สิล้มแล้วเพิ่นก็เอามา ยังบ่มีแผน แผนอยู่นะพี่น้องเนาะ ว่าสิเฮ็ดก็ว่าสิเฮ็ดฮ้านหั้นแหละ แต่ว่าสิเฮ็ดกำแพง แต่ว่าสิเฮ็ดกำแพงเนาะพี่น้องเนาะ แล้วบัดนี้เป้าหมายใหม่ก็คือว่าสิเฮ็ดฮ้าน น้องสาวแล้วก็คนละห้องกับสาวแพงหั้นแหละ ถ้าสาวแพงมีเงินเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ว่าสิเฮ็ดฮ้านขายหยัง เฮ็ดฮ้านขายหยัง ก็ยังบ่ฮู้พี่น้องอะ อันคือน้องสาวแพงแน่นอนเพิ่นต้องขายหัวอาหารนะพี่น้องเนาะ อาชีพเก่าเพิ่นแหละ แต่สาวแพงก็ยังบ่ฮู้ว่า สาวแพงก็ให้ไปอันขายเครื่องย่อยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ร้านขายเครื่องย่อยก็หลายๆ แถวนี้ แต่ก็ยังบ่ฮู้ว่าสิขายหยัง แต่ถ้าเฮามีทุนมีฮอน เฮาก็เฮ็ดไว้ก็บ่เสียหายเนาะ เฮาก็เฮ็ดฮ้านไว้ก่อนแหละ เฮาก็คุมเฮือนนอนก่อน แล้วเฮาจะขายหยัง ขายเครื่องย่อยบ่ หรือว่าสิเฮ็ดหยังก็ว่ากันไป ถ้าเฮามีฮ้านนะพี่น้อง มันก็บ่ยาก แต่ตอนนี้ยังมีแต่ดินบล็อกซื่อๆ นะพี่น้องเนาะ ฮ้านก็ว่าสิเฮ็ดอยู่ แคมตัวนี้แหละพี่น้อง หว่างฮั้วแหละเนาะพี่น้องเนาะ แล้วสิย้ายประตูมาทางหน้าพี้ อันนี้ก็ยังมี ยังแม่สาวแพงยังเฮ็ดหลายอย่างพี่น้อง แต่ว่ามันบ่มีทุนซื่อๆ เนาะ ปลูกหยังก็ยังบ่ได้ปลูก ว่าจะเฮ็ดนั่น เฮ็ดเฮือนอีกหลังหนึ่งก็ได้อยู่ เคยเฮ็ดฮ้านแล้วก็เฮ็ดนั่นเลยพี่น้อง น้องน้ำเติมตื่นแล้ว น้องสาวแพงก็สิเตรียมเครื่อง เมือเซโนเนาะ จ้ะ <laughs> ตื่นนอนแล้ว เอ้ย นอนต่อติลูก คันอยากนอนกะ จ้ะ <laughs> ตื่นมายิ้มเลิศอะลูกเนาะ เอ้ย ไปไสหา เดี๋ยวๆ หาอะไรไปเด้อพี่น้อง เบิ่งหา เบิ่ง เบิ่ง บ่ได้อยู่ติ แต่บ่ตื่นแม่หา สิบ่ให้ว่าได้จั่งใด ติแต่บ่ตื่น ตื่นมาก็ขับรถโลด ใส่บึ้นๆ <laughs> จ้ะ อี ยังบ่ได้เปิดไฟเลยนี่ ตื่นมากะขับรถโลดว่าลูกสิไปเลย ลูกสิไปไส ฮะ จ้ะ ยิ้มไหม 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 สิไปไส สิไปไส ไป บึ้นๆ ไป เชโน ไป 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 เชโน ไป ไป หาเฒ่า ไป ไป ยิ้มก่อน ยิ้มก่อน ยิ้ม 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 ยิ้มไวๆ ยิ้มไวๆ ยิ้ม ยิ้ม <laughs> มือตาอยู่พุ่นก็ยังคานมาบ่ลูกบ่ หึ หึ อิหยัง ได้แล้ว ไป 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 แม่หิวข้าวเด้อ อันใด ไป แม่หิวข้าวเด้อลูก อีแม่หิวข้าวเด้ โอ้ย <laughs> ยิ้มก่อน สู้เลยลูกข้อยนี่ โอ้ย หยอดลงแล้วเนี่ย ถ่ายดุพี่น้องเอ้ย ถ่ายดุ ใส่แพมเพิร์สแล้วก็ถ่ายน้ำลายเหยเนี่ย ก่อนกำลุมตุ้มตุ้ย เพิ่นน่ะก็ตื่นนอน ขันเพิ่นไว้ สบายดีก่อน ตื่นมาแล้วสบายดี ใช้แม่สอนน่ะ แม่สอนถูหญ้าดู ตู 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 ใส่ถูหญ้าดู ตู ตูดู ถูดู ตู ลูกถูดู ถูหญ้าดูลูก ถูหญ้า ตู แนวแม่สอนน่ะ ถูดูลูก ถูดู ถูหญ้า ถูหญ้า ถูจ้า ตุ้ม ถูหญ้า ถูจ้าไว้ ถูหญ้า ถูหญ้าไว้ ถูหญ้าไว้ ถูหญ้า ถูจ้าไว้ ถูหญ้า ไปบ่ ไปบ่ ไป เมือบ่ เมือบ่ ไป เมือบ่ เจโน่ เหมือนเจโน่ว่ะ ขับรถดู ขับรถก่อน ขับรถก่อน บึนบึน บึน บึนบึน บึนบึน อ่ะ นอนบ่อิ่มก็นอนต่อนะแม่ลูก นอนบ่อิ่มก็นอนต่อแหละ อ่ะ ฮอดโมงเพิ่นลุกแล้ว ส่ำนี้ 2 โมงนี่ บ่าย 2 <laughs> หมานี่ อ่ะ เตรียมเครื่อง ใช้ตั้งไข่กัน ลงมือ ตั้งไข่เด้ ตั้งไข่เด้ ให้บ่ตั้งไข่ ตั้งไข่เด้ เอ็มมาเชโนไป สบายดีก่อนแม่บอกสบายดีสบายดี สบายดีสบายดีสบายดี สบายดีสบายดีเด้อสบาย มาสบายดี จะไม่ใส่ดีดี เอาไม่ใส่ก่อน แตบก่อนแตบก่อนสุ่มก่อนนี่ แตบสุ่มก่อนนี่ แตบสุ่มก่อน อย่าไปอย่าไป เบิ่งหน้าแม่บ่ได้ แม่ลูก เอาลงตุ่มตุ่มกันนะอ้ำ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  เบิ่ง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  ใส่เบิ่ง ไปยืนดูจึ้มเดี๋ยวมันจะเป็นฉุก จะเป็นฉุกทำแบบนี้บ่ดีกว่าเอาใส่เสื้อแขนยาวมา ไปไป ไป ไปบอกไป ขึ้นขับรถก่อน ขับรถแตก ขับรถแตก บึนบึน บึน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  บึนบึน บึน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 กว่าให้บึนบึน บึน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 ทำขับรถก่อนขับรถก่อน ไป ไปบอกไปเดินเสร็จยาว ใส่หมวก หาตัดผมตัดสาย ก็อยากไปเอาใส่เสื้อก่อน เสื้อนี่เสื้อยาวเลย ไปเด้อ ขาวไปดูเด้อ เด้อ พาไปแม่พาไป เดี๋ยวแม่ไปเก็บเครื่องเด้อ ลงเก็บอัน คือสิแหลกแล้ว สองมื้อเบิดกล่องหนึ่งสิแหลกเพิ่นบ่กินข้าวเลยพี่น้องเอ้ยแต่ก็ในนี้เพิ่นให้หยอดเพิ่นบ่อยากให้เพิ่นอัน นั่นเพิ่นบ่กินข้าวสะแพงแตะให้แล้วสะแพงแตะใส่อัน แครอทอึแล้วก็ ດອກຜັກ ແຕ່ໃຫ້ເບິດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ກິນ ກິນໄດ້ຫ້າມໄປຖາມເພິ່ນວ່າບໍ່ຢາກແລ້ວມັນບໍ່ກິນ ເດີ ເດີລູກ ເດີ ເດີ ຖາມວ່າບໍ່ກິນແລ້ວກໍບໍ່ຕ້ອງໃຫ້ມັນກິນແຫຼະ ແລ້ວຈົນເຮົາກິນເຂົ້າເມັດເນາະ. ໄປ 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 ຊິໄປໃສ ໄປ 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 ລູກຊິໄປໃສ? ໂອເຄ ລູກຊິໄປໃສ? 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 ຮະ? ອາຈິວ ອາຍ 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 ລູກຊິໄປໃສແລ້ວ ລູກຊິໄປໃສ? ອ່ະ ນ້ອງສອງແມ່ລູກກໍໄປອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ແມ່ລູກໄປຫຼິ້ນໄປມ່ວນບໍ່? ອ່ະ ເຮົາກໍຊິໄປເຊໂນອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ຢູ່ເຮືອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ກະຄືວ່າແຫຼະ ກັບນ້ອງແຣັບເຕີສອງຄົນ ຂີ່ໄປ ໄປສອງຄົນກັບນ້ອງແຣັບເຕີ. ໄປເຈີກັນຢູ່ເຊໂນພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍ. ແມ່ໄປກິນເຂົ້າກັນເດີ ຫາກະຕື່ນນອນດຽວນີ້ນະ ຫາກະຕື່ນນອນແລ້ວກໍເອົາມາເລີຍນີ້ ນະ ນະ ຖືຍາຍເດີ ຖື ຖື. <laughs>
ເຈັບ ເຈັບ
ຢ້ານມັນເຊັດນະ ເຈັບເອັນຫຍັງແຫຼະ. ມາແມ່ ມາແມ່. ຄ່ອຍໆ ລູກ ຄ່ອຍໆ ຄານໄປ ກັນປາກ. ຢູ່ດີໆ ລູກ ແມ່ ອັນນັ້ນນະ. ເອີ ໄປກວດອີກ ໄມ່ຕ້ອງໄປນວດເລີຍ. ພວກອັນນີ້ບໍ່ນວດ ແທ້ເຊໂນກໍຢາກນວດໄດ້ ແຕ່ມັນບໍ່ມີ. ມາພີ້ ອ້າຍຢູ່ພີ້ລູກ ອ້າຍຢູ່ພີ້. ບໍ່ໄປເດີ ບໍ່ໄປເດີ ບໍ່ດື້ເດີ. ອ້າ ບໍ່ໄປ ຍັງໄປ. ໄປແຫຼະ ຈັບປູໃສ່ກະດ້ງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ระวังไม้แทงหน้าลูกหน้าน้องเด้อ เฮ็ดของอ้ายลูก อ้ายให้เด้ เฮ็ดของอ้ายเด้อ ได้อีพ่อซื้อให้เด้อ ถ้าใหญ่ก่อนจะหลิ้นยังบ่เป็นดอก อันนี้มีแต่เก็บเข้าปากซื่อๆ ได้มาแล้ว พ่อปุ้มมาบ่น่ะ แม่นบ่ พ่อปุ้มจะมาแล้ว ใครมาล่ะ เออ เดี๋ยว อย่าตีอ้าย อย่าตีอ้าย เก่งแท้ อย่าเฮ็ด นี่ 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 เบิ่งอ้ายหลิ้นนี่ บ่เฮ็ดลูก บ่เฮ็ด บ่ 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 เฮ็ดของอ้ายเด้อ เฮ็ดของอ้าย อะไร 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 สมพอเพิ่น สมพอเพิ่น โอ้ พอ
ลูกหลาน อึ๊บ ยืน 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 อึ๊บ
บ่ มันหนักไปกับผู้ชายเด้ ผัวนางด้า เห็นผัวนางด้ากะโดดใส่ โดดใส่
กินน้ำลาย
ขับรถ ไปบ่ ไปซื้อขนมให้แม่ไป
ตัวสบายบ่ได้
สู้ได้เนี่ยฮะ ปู๊ ลูกอะ บึน บึนดู บึน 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 บึนดูลูก บึนดู บึนดู ไม่แห้ง บ่ได้มาหลิ้น อยู่แต่ในห้อง นอนอยู่เฮือนกะ อย่า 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 อย่าแม้แต่จะคิด อยากไปหาไอ้อารันพุ้นนะฮะ อย่าไปกวนไอ้อารัน อย่ามากวนไอ้อารันนะฮะ อารัน เฮ็ดหยังจับหำไอ้อารันบ่ อ่ะ พ่อพี่น้อง สาวแพงก็สิขอปิดคลิปแล้วนะเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจนำพ่อพี่น้อง FC คือเก่านะคะ เข้ามากดไลค์กดแชร์ รับชมคลิปสาวแพงกับน้องเด้อ โดยที่บ่ข้ามโฆษณาพี่น้อง ถ้าว่าสาวแพงเฮ็ดผิดพลาดประการใด เว้าหยังบ่ถูกต้อง เฮ็ดหยังบ่จบบ่งาม คลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยเนาะ สุดท้ายท้ายคลิปนี้ก็มีแต่คำอวยพรอวยใจให้พ่อพี่น้อง FC จงมีสุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเนาะพี่น้อง อ่ะ ขอกราบสวัสดี